สวัสดีครับ สวัสดีประจำวันพุธที่ 25 มีนาคม 2563 นะครับสำหรับวันนี้นะครับไอล่าเราคาดการณ์ว่าตลาดมีโอกาสที่จะปรับตัวฟื้นตัวขึ้นมานะครับ แนวรับนะครับ ประเมินแนวรับ อยู่ที่บริเวณ 1,025 แล้วก็ 1,010 นะครับสำหรับแนวต้านอยู่ที่บริเวณ 1,080 และ 1,135 นะครับ วันนี้เราคาดใน ตามสมมติฐานเรื่องของตัว sentiment เชิงบวกนะครับ จาก ความคาดหวังว่าตัวกระแสเงินทุนส่วนเกินจะไหลเข้ามาในสินทรัพย์เสี่ยงนะครับ รวมทั้ง sentiment เชิงบวกที่ตลาดเอเชียนะครับ เช้านี้ปรับตัวเขียวขึ้นมานะครับ ดูอย่างเช้านี้ที่เปิดทำการแล้วก็มีตัวของออสเตรเลีย นะครับ มีตัวญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีเนี่ยปรับตัวอยู่ที่ระดับราวๆ 4% นะครับ บวกขึ้นมาราว 4% ส่วนเมื่อคืนนี้เนี่ยนะครับทางฝั่งของ อเมริกานะครับ ตัวของดาวโจนส์นะครับ บวกมา 2,000 กว่าจุดนะครับ บวก 11.37% นะครับ S&P นะครับ บวกก็ราวๆ 9% นะครับ ตัวของ NASDAQ บวก 8% นะครับ ส่วนในภาพของยุโรป โดยหุ้นในส่วนใหญ่นะครับ ก็บวกราวๆ 9 8 8 90% ประมาณนี้นะครับประมาณ 8 8% 9% นะครับ จะเป็น sentiment ที่ค่อนข้างดูดี แล้วก็ทำให้ตลาดมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้นะครับ หลังจากที่ตัวของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ หรือว่าเฟดออกมาประกาศทำมาตรการฉุกเฉินนะครับ เรื่องของ Unlimited QE นะครับ ที่จะมีการเห็นภาพของเม็ดเงินที่จะเข้ามาในตลาดค่อนข้างเยอะเนี่ยทำให้ราคาสินทรัพย์ทั้งเสี่ยงทั้งไม่เสี่ยงปรับตัวขึ้นหมดเลยนะครับ ราคาทองคำก็ ปรับตัวขึ้นก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ปรับตัว ขึ้นต่อเนื่องนะครับสำหรับภาพของราคาทองคำนะครับ เช่นเดียวกันเดี๋ยวย้อนกลับไปดูตัวของดาวโจนส์เมื่อวานนี้ก็ปรับตัวขึ้นค่อนข้างดีนะครับ มีการเปิดขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้วสุดท้ายลากกลับขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ได้ในภาพระยะสั้น ถือเป็นสัญญาณกลับตัวในของดาวโจนส์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับทำให้เรามีมุมมองว่าตลาด หุ้นไทยเองก็น่าจะไปตามเขานะครับ มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้นะครับ รวมทั้งตัวของสหรัฐนะครับมีข่าวเรื่องของการใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงในร่างกฎหมายกระตุ้นเศรษฐกิจ วงเงินราว 2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ เพื่อรับมือกับผลกระทบของโควิด พร้อมกับประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ มีการออกมาส่งสัญญาณเตรียมที่จะให้ภาคธุรกิจสหรัฐเนี่ยกลับมาดำเนินงานได้อีกครั้งในช่วงเทศกาลอีสเตอร์นะครับ หรือว่าช่วงของกลางเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะครับ เราก็มองเป็นปัจจัยเชิงบวกช่วยกระตุ้นราคาสินทรัพย์เสี่ยงนะครับ รวมทั้งตลาดหุ้นไทยให้สามารถที่จะฟื้นตัว ขึ้นได้นะครับในระยะสั้น ครับอีกทั้งเมื่อวานนี้นะครับภาพปัจจัยในประเทศเรานะครับเราก็มีมุมมองเชิงบวกนะครับต่อการเตรียมที่จะประกาศใช้พรกฉุกเฉินของรัฐบาลคาดว่าจะออกมาตรการในการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดอย่างเข้มงวดนะอาจจะเห็นภาพของการประกาศใช้เคอร์ฟิวนะครับที่จะเริ่มในช่วงของวันที่ 26 มีนาคมนี้นะครับหรือว่าเป็นวันพรุ่งนี้นะครับอย่างไรก็ตามเราคาดว่าตลาดเองรับรู้เรื่องของการล็อกดาวน์ไปค่อนข้างมากแล้วนะครับขณะที่เราเชื่อว่าการบังคับใช้ตัวของพรกฉุกเฉินเนี่ยจะมีแนวโน้มนะครับ ใช้เฉพาะช่วงค่ำคืนเท่านั้นหรือว่าการใช้เคอร์ฟิวเนี่ยจะเป็นในช่วงของค่ำคืนเท่านั้นทำให้เราคาดว่าหุ้นที่รับผลกระทบมันจะมีอยู่จำกัดมากนะครับจากที่ได้เคยรายงานไปก่อนหน้าตัวที่ได้รับผลกระทบก็จะมีตัวของ CPN นะครับตัวของ CPN ตัวของ CRC นะครับ ตัวของ AWC นะครับแล้วตัว SF นะ Major นะครับ นี่ที่เปิดกราฟไล่ให้ดูนะครับแล้วก็ตัวของ BTS นะครับแล้วก็ตัวของ BEM นะจะเป็นในกลุ่มพวกนี้นะครับที่เราเคยรายงานไว้ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็เรื่องตัวอื่นเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นนะครับลองให้น้ำหนักไปกับการที่อนาคตข้างหน้าเนี่ยเขาจะควบคุมตัวเลขผู้ติดเชื้อได้ดีขึ้นนะครับทำให้เราคาดว่าตัวโควิด -19 อาจจะไม่ได้ยืดเยื้อออกไปมากมายนะครับทำให้เรามีมุมมองเชิงบวกนะครับในภาพแบบนี้นะครับเดี๋ยวรอให้กฎเกณฑ์อะไรออกมาชัดเจนแล้วตลาดน่าจะเคลียร์กันแล้วก็ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยฟื้นตัวขึ้นได้ดี นะครับทั้งนี้ยังไงก็ตามเรายังแนะนำนะครับให้นักลงทุนติดตามประเด็นตัวของการทำสงครามราคาของน้ำมันระหว่างซาอุกับรัสเซียนะยังเป็นปัจจัยที่ยังต้องติดตามใกล้ชิดเพราะจะทำให้ราคาน้ำมันผันผวนนะครับในสัปดาห์นี้นะครับลงมาแถวๆบริเวณ 20 เหรียญแล้วก็ผันผวนเริ่มแกว่งตัวด้านข้างตรงนี้การผันผวนตรงนี้ก็จะกระตุ้นให้ตัวหุ้นในกลุ่มพลังงานผันผวนด้วยเช่นกัน นะครับแล้วก็ติดตามการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในประเทศไทยยังต้องติดตามใกล้ชิดนะถึงแม้ว่า 2 วันที่ผ่านมาเมื่อวานเนี่ยเห็นตัวเลขอาจจะการเพิ่มขึ้นอาจจะอยู่ในอัตราที่ลดลงบ้างเล็กน้อยก็ถือเป็นภาพที่ดีนะครับแต่ก็ ถ้าเร่งขึ้นตัวอีกรอบหนึ่งก็น่ากลัวนะครับตรงนี้ยังต้องติดตามใกล้ชิดฉะนั้นนะครับธีมการลงทุนเราก็ ยัง เริ่มนะครับที่แนะนำให้นักลงทุนเนี่ย ระยะกลางระยะยาวเนี่ยที่รับความเสี่ยงได้สูงเนี่ยทยอยเข้าซื้อสะสมหุ้นในกลุ่มตัวของ Value Play นะครับซึ่งเป็นหุ้นที่มีความสามารถในการแข่งขันสูงแล้วก็ราคาปรับตัวลงมาแรงอยู่ต่ำกว่าราคาเหมาะสมค่อนข้างมากแล้วมีการจ่ายเงินปันผลอย่างต่อเนื่องนะครับเราจึงแนะนำให้เริ่มทยอยซื้อสะสมนะครับตัว SCC นะครับ Advance BTI ตัวของ KTB CPF แล้วก็ GPSC นะครับส่วนสำหรับทางภาพทางเทคนิคนะครับภาพทางเทคนิคเดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับตัวของ Future S50 M20 เราเปลี่ยนมาเล่นตัวของ Series M แล้วนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเขาสร้างกรอบเป็นกรอบของแนวโน้มขาขึ้นแหละนะครับสำหรับตัว S50 M20 เนี่ยนะครับสร้างกรอบในกรอบขาขึ้นเมื่อวานลงมา test เราก็เห็นภาพของการดีดตัวขึ้นได้โซนนี้จะเป็นโซนแนวรับทั้งหมด นะครับแถวๆบริเวณตั้งแต่แถวๆ680 ตรงนี้จะเป็นโซนแนวรับ ซึ่งก็เป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง นะครับแล้วก็ เมื่อวานก็พยายามปรับตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็ยังอ่อนๆแรงไปบ้างเล็กน้อย หลังจากที่เขามีการปรับตัวขึ้นไปก่อนหน้าทำให้วันนี้เนี่ยถ้าอิงในกรอบตรงนี้ราคามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับฉะนั้นแน่นอนต้องอยู่ในฝั่งของสถานะรองนะครับ ต้องอยู่ในฝั่งของ สถานะรอง นะครับผมราคามีโอกาสที่จะขึ้นไป test แนวต้านนะครับ เบื้องต้นอยู่ที่บริเวณ 755 นะครับแล้วก็หวังลุ้นมากๆนะครับให้ราคาเขาปรับตัวขึ้นไปแถวบริเวณ 805 ซึ่งถ้าปิด gap ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการปิด ตัวของ assumption gap นะครับหรือว่าเป็น gap แบบเตือนการกลับตัวของทิศทางราคาคือถ้าปิดได้เนี่ยโอ้ แน่นอนแปลว่าเราเจอ bottom แหละคืออยู่ตรงนี้นะครับ bottom คือผ่าน bottom ไปเรียบร้อยแล้วถ้าปิดได้เป็นสัญญาณซื้อที่ยิ่งใหญ่มากนะครับตรงนี้นะครับเบื้องต้นเห็นสัญญาณซื้อระยะสั้นนะครับก็ต้องอยู่เล่นในฝั่ง long ไปก่อน กลยุทธ์ก็คือแนะนำให้ เปิดสถานะ long นะครับ แถวๆบริเวณราคา ATO เนี่ยสามารถที่จะเปิดได้ถ้าเกิดว่า ATO ไม่ได้เปิดสูงไปกว่าตรงนี้นะครับยอด บริเวณ710นะครับก็สามารถที่จะเข้าได้นะครับและขอตั้ง stop loss เบื้องต้นนะครับแถวบริเวณราคาปิดเมื่อวานนี้แถวๆบริเวณ800 685ไม่ควรจะลงมาแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็น stop loss ไปแล้วกันนะครับสำหรับภาพของราคาทองคำ นะครับภาพของราคาทองคำ ภาพราคาทองคำเองเนี่ยราคาเขาก็ปรับตัวขึ้นในรูปแบบของ V shape เลยนะครับกลับขึ้นมาหลังจากที่หลุดไปเหวี่ยงๆเราก็พยายามดีดตัวกลับขึ้นมาได้นะครับก็ขึ้นมาทำจุดสูงสุดใหม่เริ่มเห็นภาพของการชะลอกำลังลงเล็กน้อยเช้านี้นะครับ ทำให้ราคาเขาเนี่ยโอเคขึ้นมาแล้วนะครับ MACD ให้สัญญาณซื้อแต่ว่าตัว Modify Slow กับ RSI ตัว Modify Slow กับ RSI เนี่ยนะครับอย่างที่เห็นเนี่ย เป็นภาพของการเริ่มชะลอกำลังลงเล็กน้อยนะครับก็ทำให้ราคามีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาได้นะครับ เป็นระยะสั้นอันนี้เป็นโอกาสในการเข้าทยอยสะสมนะครับเมื่อราคาย่อตัวลงมา มองแนวรับแถวๆตรงนี้นะครับแนวรับก็อยู่ที่บริเวณ 1,595 นะครับแล้วก็ลึกๆหน่อยจะอยู่บริเวณ 1,565 นะครับขอจุดคัดเป็นบริเวณนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าหลุดแถวๆบริเวณ 1,550 นะครับก็ต้องคัดออกไปเพราะมีราคาเพราะมีโอกาสที่จะวูบตัวลงมาแล้วนั้นเนี่ยถ้าย่อลงมาแนะนำเป็นโอกาสในการทยอยซื้อสะสม นะครับเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับพอร์ตการลงทุนนะครับที่ตัวที่เรา add เข้าไปใหม่ ก็ ยังเหมือนเดิมยังถือต่อนะครับตั้งแต่วันที่ 23 ที่เราเริ่มแนะนำหุ้นชุดใหม่เข้าไป ตอนนี้ตัว SCC นะก็ติดลบอยู่เล็กน้อยนะครับตัว KTB มีกำไรแล้วนะครับแล้วก็ตัว CPF ก็มีกำไรแล้ว GPSC ยังติดลบอยู่มา 3% นะครับตัวที่ 2 ตัวนี้นะครับรอซื้อเพิ่มนะครับตัว SCC รอซื้อเพิ่มที่บริเวณ 280นะครับ stop loss อยู่ที่ 264 สำหรับตัว GPSC รอซื้อเพิ่มแถวๆบริเวณ 52 นะครับแนวรับ จุด stop อยู่ที่บริเวณ 43 นะครับสำหรับตัวของ KTB ถือต่อนะครับแล้วก็ตัว CPF ถือต่อ ตรงนี้เรายังไม่มีจุด take profit นะครับเราเน้น run ไปก่อนนะครับจะเป็นพอร์ตลงทุนนักลงทุนระยะกลางระยะยาวที่เราความเสี่ยงได้สูงนะครับเน้นถ้าเกิดขึ้น rebound ขึ้นมาเน้นปล่อยถือ run ฟรีไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับอย่างไรก็ตามลาไปก่อนนะครับขอให้นักลงทุนทุกท่านนะครับโชคดีนะครับสวัสดีครับ